เนติวิทย์เนี่ยถูก อาจารย์จุฬารังแก เพียงเขาไม่ลงกราบ แต่เขาเคารพซึ่งเรื่องหมอบกราบคลานเนี่ยรัชกาลที่ 5ท่านสั่งห้ามมาแล้ว กลับมาเพราะสฤษดิ์ธนรัตน์ถ้าไม่หมอบไม่คลานแสดงไม่จงรักภักดี เนติวิทย์เขากลับไปหารัชกาลที่ 5เขาเคารพเท่านั้นก็ไม่พอใจ แล้วเล่นงานเขาเนี่ยผมเป็นในฐานะผู้ปกครองผมไปนั่งอยู่ด้วยอาจารย์20คนรุมเด็กคนเดียวครับแล้วก็ไม่บอกผิดอะไร แต่แล้วตัดเขา 20% เพื่อให้ไม่ให้เขาเป็น ประธาน ศูนย์นิสิตนักศึกษา รังแกเขาถึงขนาดนี้เคราะห์ดีนะเขาฟ้องศาลปกครองเขาชนะ เนี่ยยังพอพึ่งได้บ้าง
แสดงความเคารพ
รัชกาลที่ 5ท่านพูดชัดเจนเลยนะครับเมื่อเสวยราช ท่านเสวยราชครั้งแรกเนี่ยพระชน 15ยังมีผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ พอ 20ท่านปกครองตัวเองนะสิ่งแรกท่านพูดเลยว่าตั้งแต่นี้ต่อไป เมืองไทยจะเรื่องหมอบกราบเพราะไอ้การหมอบกราบนี่มันบังคับผู้น้อยให้เห็นผู้ใหญ่สำคัญกว่าท่านบอกทุกคนต้องเท่าเทียมกันท่านบอกทุกคนยืนเคารพ โค้งเคารพท่านนั่นเองตลอดรัชกาลที่ 5ตลอดราชาธิปไตยเลยนะครับเรื่องหมอบกราบนี่เลิก จะหมอบกราบกันวงในก็เรื่องของคุณแต่เป็นประเพณีทางราชการเลยเลิกหมดเลยเห็นไหมรัชกาลที่ 5ท่านทันสมัยมากเรื่องนี้ แต่จอมพลสฤษดิ์อ้างว่า หมอบกราบแสดงความจงรักภักดีคือเราไปดูอากัปกิริยาภายนอก จงรักภักดีมันต้องหัวใจครับไม่ใช่ข้างนอก
อาจจะขยายจาก
พูดกัน ยังไม่เกรงใจนะ
ครับ
ตอนนี้คนไม่ยืนมากกันทุกทีแล้ว เราก็ต้องถามให้ยืนทำไม เพราะไอ้ยืนเคารพ ในโรงภาพยนตร์โรงมหรสพเนี่ยแล้วเอาอย่างฝรั่งมา ฝรั่งเขาเลิกไป50 ปีแล้วครับเขาดูเลย คนมันไม่อยากยืนให้เขายืนทำไม เพราะแต่ก่อนในการยืนเคารพเนี่ยมันเป็นรู้สึกเป็นเกียรติมากเลยเคารพพระเจ้าอยู่หัว เพลง God Save the Queen อะไรเนี่ย ทีหลังมันเบื่อครับอังกฤษเขาเลิกหมดแล้ว เราก็คงจะเลิกได้แล้วอย่าไปขืนสมัยครับต้องปรับตัว ให้สมสมัยให้ทันสมัย ไอ้ศักดินาอะไรเนี่ยมันเป็นคน กลุ่มน้อยตั้งสมัยโบราณนะ แต่ของคนไทยเนี่ยนะครับเราลืมไปแล้วคนไทยเนี่ยถือศาสนาพุทธมาตั้งแต่ไหนแต่ไร นะครับ แล้วพุทธศาสนาเนี่ยสอนเลยคนทั้งหมดเท่าเทียมกัน นะครับแล้วก็สอนเลยว่าอันตรายของรัฐะ อันตรายของพระเจ้าแผ่นดินคุณไปดูชาดกทุกเรื่องเลยนะครับพระเจ้าแผ่นดินเป็นตัวเลวร้ายทั้งนั้น นะฮะเนี่ย ชาดกเนี่ยนิบาตชาดกเนี่ยมาจากชมพูทวีป แต่ปัญญาชาดกนี่แต่งขึ้นที่เชียงใหม่นี่เองนะครับ50 เรื่อง เนี่ยจนกระทั่งเรามาทำเป็นวรรณคดีของเรานะยกตัวอย่างสังข์ทองเนี่ย มาจากสุวรรณสังชาดก เห็นไหมครับ ท้าวยศวิมลเนี่ยเชื่อเมียน้อยเอาลูกไปถ่วงน้ำเลย แล้วพระสังนี่พูดสมัยนี้ก็คือ เป็นดาวซินโดรมนั่นเอง ถ่วงน้ำลงไปแล้วพระสังไปถูกถ่วงน้ำแล้วไอ้ความเป็น ชนชั้นสูงเนี่ย นางพันธรัตน์เอาไปเลี้ยงนางพันธรัตน์คนป่าเอาไปเลี้ยง ขโมยของเขา หนีเข้าไป และคนป่านี่เขารักลูกรักเรียกพระสังมาก็ไม่ยอมจนตายแล้วก่อนตายยังบอกมนเรียกนกเรียกปลาเรียกเนื้ออีก เห็นไหมนี่เขาสอนให้หมดเลยนะครับว่าให้อันตรายของชนชั้นสูงมันมีอยู่อย่าไปหลงชนชั้นสูง นี่มันอยู่ในบ้านเมืองเรามาชาดกสอนอย่างนี้มาตลอดเวลาครับ แต่ตอนหลังนี่เราห่างเหินจากศาสนาเมืองไทยตอนนี้กลายเป็นพิธีกรรมไปแล้วมันหมดเนื้อหาสาระไป ต้องกลับมาหาสาระของชีวิต